สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้นะครับพามาดูหลาบมีดแรมโบ้นะครับ ภาษากลางหรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าหลาบนะครับหลาบมีดภาษาเหนือเรียกว่าแถกนะครับแถกมีด แต่มันก็ไม่เชิงก็เป็นแถกนะครับแถกมีดต้องเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแถกมีดหลาบมีดจริงก็ต้องเป็นงานดิบอย่างนี้นะครับ นี่ แต่ว่าตัวนี้มันผ่านการตกแต่งการเจียมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผ่านการแต่งการเจียมาเรียบร้อย เพื่อนๆแค่ไปชุบนะครับชุบแล้วก็เปิดคมใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยแบ่งปันในราคาช่างเลยนะครับมีเยอะครับเนี่ยครับ เต็มลังเลยนะครับหลายร้อยนะครับ เนี่ยแบ่งในราคาช่างราคาเดิมครับ250 บาทครับ250 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับแม่ ราคานี้ หาได้ยาก เพื่อนๆท่านใดสนใจผมก็จะคัดใบที่ไม่มีตำหนิให้นะครับเนี่ยอย่างใบนี้เห็นไหมครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยยับ ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวของใบมีดก็โดยประมาณนะครับจะอยู่ที่ 10.2 นะครับไม่เกิน10 นิ้วครึ่งนะครับไม่เกิน 10.5 นะครับ ความกว้างก็ จะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับ สันนี้สันหนาเลยนะครับเนี่ย ประมาณ 6.5 มิลนะครับ ประมาณ6 มิลนะครับไม่เกิน 6.5 หนาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับน้ำหนักดีนะครับ นี่ครับ เนี่ยไม่มีตำหนินะครับ เอาไปแต่งนะครับ เนี่ยใบยาว10 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ใบกว้าง 2.4 นะครับก็อยู่ประมาณนี้ 24 25 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบที่มีตำหนินะครับ เนี่ยใบนี้ก็ ถือว่ามีตำหนินิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหลุมเห็นไหมครับเป็นหลุม ต้องใช้เครื่องจัดการใหม่นะครับ เนี่ยแบบนี้นี่จะไม่ส่งให้นะครับผมจะไว้เก็บงานนะครับ เนี่ย แบบนี้ก็จะไม่ส่งให้นะครับเห็นไหมครับ นี่สวยนะหลังแอ่นท้องหย่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแคบนะครับ ไปไล่คมทิ้งนะครับไล่คมทิ้งให้มันตื้นนะครับ พอมันตื้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดคมใหม่นะครับมันก็จะได้มีดที่ใบแคบลงมานะครับ แต่ถ้าบางคนชอบใบใหญ่ใบกว้างอย่างนี้ก็แบบนี้ได้เลยครับนี่ 250 บาทถูกมากๆก็แบ่งปันในราคาช่างนะครับ แบ่งปันในราคาช่าง เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจทักทายมาได้ครับนะครับ จะ add ID Line มานะครับ แอดไลน์มาหรือว่า จะโทรศัพท์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจดชื่อที่อยู่แล้วก็ค่อยจะส่งให้เพื่อนๆนะครับ นี่ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวมีดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ